ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแกล้งพี่หวานด้วยการแปลงร่างเป็นตะขาบยักษ์นะครับทุกคนตะขาบตัวนี้คือมีความสามารถในการพ่นพิษพ่นไฟแล้วก็พ่นสายฟ้าก็คือนะครับหวานจะเป็นนักอนุรักษ์ป่านะครับซึ่งหวานนะฆ่าสัตว์ไปเยอะมากทุกคนผมเลยทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ป่าไม้นะครับทุกคนมาแบบจัดการแบบผู้พิทักษ์ป่าแบบจอมชั่วร้ายนะครับทุกคนนะก็ในคลิปนี้จะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูคลิปกันเลยนะครับมุ่งหน้าสู่ผมกี่ sub แล้วนะทุกคน800,000เหรอหรือ700,000นะมุ่งหน้าสู่1 ล้าน sub ดีกว่าทุกคนเราต้องไปให้ถึง1 ล้านนะครับไปกันถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
เฮ้ยลูกชาวนาชาวประมงอย่างเราก็ต้องมาทำมาหากินไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ต้องมานั่งเรือ
ปลาติดเบ็ดแล้วครับปลาติดเบ็ดแล้วครับ
กว่าจะได้ปลาแต่ละตัวในแต่ละวัน ตื่นเช้ามืด
นี่คือกำลัง
กลับบ้านก็ดึก
ตัดพ้อกับชีวิตใช่ไหม
เฮ้ยตายเถอะทำไมมันน่าเบื่อขนาดนี้ทำไมเราไม่เกิดเป็นกองเงินกองทองนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันให้
วันนี้ปลาก็ไม่ได้สักตัว
ของมีค่าคุณแล้วกันเอาเป็นเพชรสักเม็ดนึงแล้วกันนะสงสาร
กลับเลยดีไหมนะโอ้เฮ้ยเมื่อกี้มัน
เฮ้ยหวานเห็นด้วยทุกคนมันคือเพชรนั่นเอง
อะไรกันอะ อุ้ย ไม่เชื่อสายตาตัวเอง
ระวังปลาโลมาขโมยเฮ้ยมันเป็นอะไรปลาโลมาดูดิมันเหมือนจะเล่นกับหวานนะครับ
ไหนขอลงไปดูหน่อยสิ
มุ้ยหวานเจอเพชรแล้วครับผมเพชรเม็ดโตโอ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 อ่ะ นี่คือกำลังทำเสียงเหมือนจมน้ำเอายกเรือลงใต้น้ำเลย
โอ้ย
วางไม่ได้วางไม่ได้ <laughs> เอาหวานเรือหายแล้วหวาน
เรือจมไปแล้ว แต่ว่า
<laughs> ตัวเองทำจมล้วนๆ
เมื่อกี้ diamond นี่เดี๋ยวนะตั้งแต่เป็นชาวประมงมาไม่เคยมีเพชรในน้ำเลยอะหรือว่าเฮ้ย
เฮ้ยวันนี้เป็นวันดีไงเป็นวันที่ฉันจะแกล้งเธอยังไงล่ะ
วันนี้โชคดีของเราแล้ว งั้นก็เรือก็ช่างมันละกันเราค่อยไปซื้อเรือใหม่อุ้ยลาภอันประเสริฐจริงๆวันนี้
ซื้อเรือใหม่เพชรเม็ดเดียวนี่คือซื้อเรือใหม่ได้เลย
เฮ้ยได้ของดีเอ้ยเฮ้ยจะไม่ได้ปลาสักตัวก็เถอะอุ้ยพ่อกับแม่จะกลับบ้านจะตีเราไหมเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็บอกท่านว่าได้เพชรมาหนึ่งแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันปราสาทการเดียนไม่ใช่เหรอโอ้ไม่ควรไปใกล้ดีกว่า
โอ้ย ตีแน่นอนตีหน้าด้วย ตีตูด เออทำไมมันปราสาทมันบั๊กแค่นี้เองอะ
โอ้ยถ้าไปใกล้นี่ต้อง
เฮ้ยอันเล็กมันบั๊กนะครับน่าจะบั๊ก
ตายแน่ๆเลย เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
ก็วันนี้ผมว่าหวานน่าจะเป็นนักอนุรักษ์สัตว์นะอารมณ์แบบว่าถ้าเห็นสัตว์ที่มัน
โอ้ย กว่าจะขึ้นฝั่งได้ โอ้เสียดายเรือมากเลย
โหดๆเหมือนปลาฉลามเนี่ยหวานก็จะฆ่านะครับเพราะว่ามันจะกินสัตว์อื่นนะครับ
อุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว การต้องตีแน่ๆเลยเฮ้ยทำไงดีเฮ้ยบอกว่าไงดีนะบอกว่าฉลามกินใช่บอกว่าฉลามมาชนแล้วก็เรือก็แตกพัง
บอกว่า ฉลามกิน ว่าโอ้โห
อย่างนี้แล้วกัน
มันเป็นคำอ้างที่โคตรที่จะ
เฮ้ยว่าแต่ตอนนี้หิวแล้วนะสิ
ถ้าไม่รู้ก็โง่แล้วครับ <laughs> ว่าโดนหลอก
หาอาหารก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะเสกสัตว์ที่มันทำลายธรรมชาติมานะครับเช่นบีเวอร์นะครับ
เฮ้ย อาหารก็มีแค่นี้นะ คนเราอาศัยอยู่ในป่าก็ต้องกินอาหารป่าผลไม้ป่า
นี่บีเวอร์บีเวอร์บีเวอร์กินไม้ครับสัตว์อันตรายครับบีเวอร์
กินอย่างนี้ไปก่อนละกันเฮ้ยแล้วโอ้โหทำไมพวกบีเวอร์มันเยอะขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นถิ่นของมันเหรอโหถ้าตัวสองตัวก็ว่าไปอย่างเถอะแต่ว่านี่มันเยอะเกินไปแล้วโหนี่พวกแกตั้งใจจะทำลายธรรมชาติใช่ไหมเนี่ยอภัยให้ไม่ได้แล้วงั้นพวกแกก็ตายซะเถอะ
<laughs> โอ้ยนี่ครับ
นี่แน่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 
นี่ครับ ทำร้ายสัตว์นะครับคนเลว
อุ้ย นี่แกเห็นว่าฉันใจดีให้หน่อยก็เรียกมาทั้งตระกูลเลยเหรอเนี่ย
คนเลว 2022คนเลว 2022
นี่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  ตายให้หมดเลยเจ้าพวกบีเวอร์
โอ้ย
อุ้ยนี่มันทำลายธรรมชาติโดยชัดเลย
มันก็แค่อยากกินไม้เองหว่าทำไมหวานต้องทำร้ายมันขนาดนี้
นี่แน่ โอ้
ดูหน้ามันสิมันกินไม้อย่างอร่อยทุกคนดูดิมันกินไม้อย่างอร่อยอร่อยอ่ะ
โหทำไมมันยังไม่ตายยังไม่หมดเลย นี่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  ตายไปซะอุ้ย
คือหวานโคตรโหดอ่ะเป็นนักอนุรักษ์ที่โหดมากนะครับถ้าผมเป็นสัตว์นี่คือผมนั่งร้องไห้เลย
ยังไม่หมด เหลือตรงนั้นอีกฮึบฮึบ นี่นี่แกจะไปเรียกพว
เดี๋ยวสัตว์ต่อไปที่จะโดนประหารผมว่าน่าต้องเป็นเสือนะครับ
กพ้องมาใช่ไหมล่ะฉันรู้ทันหรอก เฮ้ยน่าจะหมดแล้วแหละอุ้ยมีตรงนี้อีกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่าเสือมัน กินไงมันกินสัตว์ป่า
ถ้ามันเหลือรอดไปแม้แต่ตัวเดียวมันจะต้องมาทำร้ายเราแน่เลย
เสือกินม้าไงเสือกินม้าไง
มันจะต้องมาแก้แค้นฮึบ
นี่เสือกินม้าครับเสือมากินม้าครับ
เฮ้ยน่าจะหมดแล้วแหละแต่ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้
นี่เสือกินม้าครับเสือกินม้า
ไฟมันอันนี้เราต้องดับไฟไม่งั้นไฟจะไหม้ป่าฮึบ
โอ้โหผมว่าหวานเนี่ยตัวทำลายธรรมชาติทุกคนดูดิ
ฮึบโอเคโอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วยฮึบ
ฉันว่าแกนี่แหละตัวทำลายธรรมชาตินะฟูกันซี่
ฮึบโอเค ฮึบฮึบ โอเคถือว่าเราช่วยป่านี้โอ้ไม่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 โอ้ยเดี๋ยวทำไมเสือมันเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้ไม่ได้ทุกคนเราต้องดับไฟก่อนโอ้ยต้องดับไฟก่อนโอ้แย่แล้วแย่แล้วนี่มันเป็นเพราะเราหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะดับไฟให้แล้วกัน เอาถังดับเพลิงไปเอาถังดับเพลิงไป
โอ้ยแล้วพวกเสือทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยตายแล้วตายแล้วฮึบฮึบฮึบโอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วฉันไม่ได้เป็นคนทำนะฉันไม่ได้เป็นคนทำฉันพวกบีเวอร์ต่างหากล่ะโอ้ก่อนแล้วกันก่อนแล้วกัน
มันไม่เห็นมีไฟเลยนะหวานหวาน อะ เกมบั๊กหรือเปล่า
ว่าเจ้าเสือจะไม่ไป
จุบให้
ฆ่าสัตว์ป่าตัวอื่นโอ้
จุบให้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 อ่ะ
โอ้ทำไมไฟมันลามเยอะกว่าเดิมอีกเนี่ย
จุบให้จุบให้อ่ะ
โอ้ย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 ไม่นะไม่นะโอ้ต้นไม้หายไปตั้งต้นหนึ่งเฮ้ย
ผมไม่เห็นมันจะมีไฟเลย เอ้ยก่อนทำธรรมชาติอ่ะ
แล้วพวกเสือจะมาทำอะไรกันเนี่ยนี่แกจะมา
คือหวานแย่มากครับทุกคน
ทำร้ายสัตว์ป่าตัวอื่นใช่ไหมเนี่ยฮะ
เดี๋ยวผมจะมาแก้แค้นแทนเจ้าสัตว์พวกนี้แล้วกันนะครับ
ไม่ได้นะทุกคนถ้ามันกินม้ากินอะไรไปทำไงล่ะต้องฆ่ามัน
โอ้โหนี่ครับนี่ครับเสือสู้ครับ
ฮึบ นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสู้ตัวนี้มันสู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เสือมันสู้นะครับเสือกัดกับเสือนะครับอันนี้ก็ใส่ชุดเสือนะครับ
ฮึบนี่เราต้องฆ่ามันให้หมดก่อนก่อนที่มันจะฆ่าสัตว์ตัวอื่น
โอ้ย
ฮึบฮึบฮึบนี่แน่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 
เสือร้องโฮกปี๊บ
ฮึบฮึบนี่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 
นี่เสียงเสือครับนี่เสียงเสือร้อง
โอ้อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอยู่รอบตัวเลย
เสียงเสือเสียงเสือเสียงเสือ เสียงเสือ
อุ้ยหรือว่าจะเป็นพวกวิญญาณเสือ
เสียงเสือครับเสือร้องโฮกปี๊บ
บ้าไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก ฆ่าหมดเลยแล้วกัน
เสือร้องโฮกปี๊บ
นี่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 โอ้ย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 มันสู้สู้เฮ้ยมันสู้นี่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 
เสือร้องโฮกปี๊บทุกคนเสือร้องโฮกปี๊บ
แน่ แกเป็นแค่เสือไม่มีทางมาสู้กับปืนไฟของฉันได้หรอกอุ้ยแต่ตัวนี้มีลูกไม่ได้ไม่ได้โตมามันก็ต้องร้ายกาจเหมือนพ่อแม่มัน นี่ โอ้ย อะไรเนี่ย <coughs> เมื่อกี้อะไรเนี่ยนี่เรา อะเมื่อกี้เราใช้ไฟไม่ใช่หรอแล้วระเบิดมาจากไหนอะ
หวานอยู่ไหนอ่ะ หวานอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมให้พี่หวานมาแล้วกัน
หรือว่าปืนนี้มันจะ ไม่หรือว่าปืนนี้มันจะเอ้ยอ้าวทำไมเรามา
อ้าว
โผล่ตรงนี้เนี่ย
กำลังสงสัยใช่ไหมล่ะทำไมมาอยู่ที่เดิม
เฮ้ยทุกคนหรือว่าจะเป็นพวกวิญญาณเสือวิญญาณบีเวอร์จริงๆ
วิญญาณเสือ
เฮ้ยยังไงดีอะ
นี่คุณดูอังกอร์มากเกินไปหรือเปล่าครับ
เราไม่ควรไปยุ่งกับมันดีไหมเนี่ย
ผมจะเสกสัตว์อีกตัวนึงแล้วกันที่ทำให้แบบมันทำลายระบบนิเวศอะไรเงี้ย
แต่มันเหลือตั้ง 2 ตัว
ตัวที่มันทำลายระบบนิเวศบ้างครับทุกคนเดี๋ยวผมลองหาดูก่อนนะครับ
หรือว่าเราจะฆ่าให้หมดเลยดี เอาวะเดี๋ยวมันจะไปแพร่พันธุ์ก่อนเฮ้ยฉันขอโทษนะเจ้าเสือ เดี๋ยวฉันต้องทำฉันขอโทษนะฉันต้องทำ เพื่อป่าไม้โอ้ยทุกคนน่าจะหมดแล้วแหละ โอเค
หนูแล้วกัน
หมดแล้วโอเคต้องดับไฟด้วย
หนู ไม่รู้ทำไมผมไม่ได้ยังไงแต่ถ้าอยู่ในบ้านคือบ้านเราสกปรกนะครับนี่ครับหนู
ฮึบทำลายหลักฐาน ทำลายหลักฐาน โอเคตรงนี้ด้วยฮึบฮึบ
หนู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 
ฮึบ โอ้ทำไมมีหนูมาอีกเนี่ยโอ้ทำไมหนูมันโอ้ยโอ้ย
หนูเอ้ยหนูกัดเลยหนูกัดเลยเอ้ยหนูสู้เอ้ยเอ้ย
มันสู้โอ้หนูมันเร็วมากโอ้ยโอ้หนูเร็วมาก
เอ้ยทุกคนดูมันสู้นะคนหนูเนี่ย
โอ้ทำไมป่ากับธรรมชาติมันถึงรกแบบมันไม่สมดุลขนาดนี้เนี่ย
ธรรมชาติธรรมชาติ
มีแต่พวกทำลายธรรมชาติพวกหนูก็ต้องไปกัดพวกสวนผักสวนครัวของพวกชาวนาชาวไร่
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ทำลายธรรมชาติ
โอ้ยโอ้อะไรบ้างวะเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
ตะเข้ตะเข้ครับ
โอ้ทุกคนนี่เราอุตส่าห์แต่งคอสเพลย์เป็นเสือเพื่อมาอนุรักษ์สัตว์ป่าเลยนะเนี่ย
มัน ชื่ออะไรนะตะโขงเหรอทุกคนตัวเนี้ย มีลิงด้วยทุกคนลิงอยู่บนต้นไม้ทุกคน
แต่ว่า โอ้ถ้าให้เราคนเดียวสู้พวกนี้เราน่าจะไม่ไหวจริงๆอ่ะ
นี่ครับ อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์
เอาไงดีเนี่ยขนาดแค่กับหนูเองจะตายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมจะปากล้วยใส่หวานแล้วกันทำเป็นแบบเจ้าลิงมันปลาอะไรเงี้ยหวานจะได้คิดว่าแบบอุ้ยไอ้ลิงมันปากล้วยใส่เราเนี่ยเลย
ปืนไฟเราก็จะหมดแล้วด้วย เอาวะไหวฮึบ แกพวกแกทำลายธรรมชาติแกแหละชอบฆ่าสัตว์ป่าตัวอื่น นี่ตายไปซะ
ลิงนะหากลิงจะทำลายธรรมชาติ
อุ้ย กล้วยเฮ้ยลิงมันโยนกล้วยมา อู้ทำไมสัตว์มันเยอะขนาดนี้เนี่ยหวั่นว่ามันชักจะไม่ใช่สมดุลของมันแล้วทุกคน โอ้ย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 จะตายโอ้
นี่ลิง
ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยตั้งแต่บีเวอร์แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โหทุกคนลิงมันยังฆ่าบีเวอร์อะ
ลิงเกเรลิงเกเร นี่ครับ ลิงทำลายธรรมชาติครับ
เอ๊ะลิงตัวไหนแกตัวนี้ใช่ไหมแกตัวนี้ใช่ไหม
อุ้ยหวานเริ่มฆ่าลิงแล้วว่ะ
ทุกคนทำไมป่านี้มันสัตว์เยอะขนาดนี้โอ้อันนี้ก็จะตาย
เอาเลยครับ หวานเริ่มทำให้ทุกอย่างมัน
โอ้โอ้เราต้องอึบฮึบ
โอเคผมว่าหวานเนี่ยตัวทำลายป่าครับ
นี่ต้องเอาไปหมดนี่ต้องฆ่าไข่มันด้วยฮึบ
ทำลายธรรมชาติเฮ้ย
แม้มันจะเกิดอีกแม้มันจะเกิดเยอะกว่านี้ฮึบ
ลูกตะโขงเอ้ยหวานฆ่าลูกตะโขงเนี่ยทุกคน
ฮึบ ฮึบโอ้ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้หัวหมุนไปหมดแล้วโอ้
คือหวานเป็นคนเลวมากนะครับผมว่าได้ที่ผมจะต้องแปลงร่างเป็นซุปเปอร์สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวแหละ
โอ้ ปืนไฟแล้วก็อึบ หมดต้องเพิ่มต้องเพิ่ม
นี่ครับทุกคนนี่คือตะขาบยักษ์นั่นเองตะขาบสีส้มด้วย
ต้อง ไล่ฆ่าให้หมด ไล่ฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว อย่าให้
ก็ตะขาบตัวนี้ก็มีความสามารถในการ
อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวนี่โอ้ยเฮ้ยที่ฉันต้องการก็แค่สัตว์ที่ไม่ทำร้ายตัวอื่นสัตว์ที่อยู่อย่างสันติเท่านั้น
พ่นพิษนะครับนี่พิษอันนี้เลย แล้วก็สามารถยิงธนูพิษได้ด้วย เอาเป็นอันนี้แล้วกันนี่ผมจะเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับ
ทุกคนมันจะปกป้องสัตว์ป่าไว้เองมันจะปกป้องสัตว์ที่มันนิสัยดีไว้เองส่วนในพวกที่ชอบทำร้ายร่างกายสัตว์ด้วยกันเองเนี่ยมันจะฆ่าให้หมดเลย
โอเค แล้วก็ลูกธนูพิษ แล้วก็ตัวนี้ก็มีความสามารถในการพ่นไฟนะครับนี่มันตะขาบเวอร์ชั่นไหนกันวะเนี่ย
แต่ตอนนี้มันว่าไม่ไหวจริงๆ เฮ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยทุกคนเอ้ย
พ่นไฟได้ด้วย แล้วก็
แล้วเราต้องไปเอาเพชรรีบเอาเพชรนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยสิโอ้เอาไงดีเนี่ย
พ่นไฟได้อีกแล้วทำไงได้อีกดี พ่นเลเซอร์ได้ดีไหมทุกคนตะขาบพันธุ์ใหม่
จากลิงเริ่มจากลิง จระเข้ก็หมดแล้วอุ้ยยังไม่หมดนี่เหลือตัวนี้นี่แน่อย่าคิดว่าจะหลุดพ้นสายตาฉันไปได้นะเจ้าลูกจระเข้อุ้ยตัวนี้ด้วยโอ้ทุกคนมันหนีแอบหนีลงน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาโดนอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่หวานโดนลูกธนูผมเต็มๆหวานโดนลูกธนูผมเต็มๆครับทุกคน
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมว่าหวานต้องเห็นหมดแล้วแหละ
หวานโดนเมื่อกี้หวานโดนเหมือนโดนผีเอ้ยตัวอะไรเนี่ยี่
น ตัวเนี้ยเนี่ย
เอ้ยทุกคนนี่มันเดี๋ยว
เว้
นี่มันตะขาบนี่
วตอนนี้ฉันกำลังดึกดื๋ยดึกดื๋ย
อู้แต่โอ้ทำไมตะขาบมันตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
ดึกดื๋ยดึกดื๋ยดึกดื๋ย
ขอไปตั้งหลักก่อน ขอไปตั้งหลักก่อนทุกคนทำไมตะขาบมันตัวใหญ่ขนาดนี้
ตะขาบกลายพันธุ์ไงที่รัก
อย่าเข้ามาอู้ทุกคนตัวมันยาวมากเลยตัวมันยาวมากเลยอ่ะ
ตัวมันยาวตัวมันยาว
อุ้ยตะวันว่าหวั่นไหว
ผมว่าหวานต้องทำร้ายผมแน่เลยวะ
หวั่นไหวมันมีอาวุธเยอะมากอุ้ยทุกคนมันพยายามจะหนีอย่าคิดจะหนีเชียวนะอุ้ยทุกคนแต่มันมีพิษโอ้ยโอ้ยมันมีพิษโอ้ยโอ้ย
เฮ้พ่นพิษพ่นพิษ
โอ้ย ที่หวานรู้มาเนี่ยตะขาบก็คือสัตว์ที่ทำร้ายมนุษย์แล้วก็สัตว์ด้วยกันเองมันมีพิษทุกคนงั้นเราต้องฆ่ามันนี่แน่อุ้ยมันหนีมันหนีมันหนี
เอ้ยอย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉัน
อย่าคิดว่าจะหลุดพ้นปืนไฟฉันไปได้นะอย่า อุ้ยทุกคนไม่ถึงว่ะไม่ถึงโอ้ยมันวิ่งเร็วมากมันมีหลายขาอุ้ยแกทำร้ายม้าเหรอนี่แน่นี่แน่อุ้ย
น
ทุกคนมันก็จะตายเหมือนโดนพิษ
ี่
อุ้ยทุกคนมันเร็วมากเลยอ่ะหวานตามไม่ทันอ่ะโอ้ดูดิดูดิโอ้ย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 เหลือครึ่งหัวใจ
อืม อืม
มาสิก็โอ้โอ้ทุกคนไม่ไหวจริงว่ะ
อย่ามาซ่ากับตะขาบครับ
โอ้ทำไมมันถึงได้โหดขนาดนี้เนี่ยแค่ตะขาบตัวเดียวยังฆ่าไม่ได้เลยอ่ะ
ตะขาบไม่ใช่ตะขาบไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะครับผม
ถ้าสมมติมันเรียกพวกพ้องมามันจะทำไงเนี่ย
คุณรู้หรือเปล่าว่าตะขาบมันจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับ
โอ้ เฮ้ยเอาไงดีเนี่ยทุกคน
แล้วนี่หวานหายไปไหนแล้ว
เราต้องวางแผนไปฆ่าเจ้าตะขาบตัวนั้นแล้วแหละแค่ไฟก็
นี่มีการวางแผน
เอามันไม่ลงอ่ะ
ไม่เอามันไม่ลงด้วย
เฮ้ยมันจำทางได้ต้องเป็นทางนี้แน่เลยทุกคนเพราะว่าตอนที่หวานลงเรือตอนที่หวานแบบว่าไปตกปลามาแถวทางนี้
ผมจะแอบเดินตามหลังหวานนะครับ ผมจะเดินตามหวาน
ฮึบฮึบฮึบต้องเป็นแถวนี้แน่เลยฮึบฮึบฮึบนี่หรือว่ามันจะมุดลงดินไปแล้วทุกคน
ฉันจะปกป้องสัตว์ ฉันจะปกป้องป่าของฉัน
เอาไว้ทุกคนไปตรงนี้ตกใจหมดเลย
ว่านี่คือป่าของฉันเพราะว่าเธอมาทำร้ายเราสรรพสัตว์
กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะฉันรู้แกอยู่ตรงนั้นมานี่กลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะแกนั่นแหละเจ้าตัวทำลายธรรมชาติโอ๊ยทุกคนอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย
ปีนขึ้นต้นไม้ทุกคน
ฮึบ นี่แน่นี่แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเผาฉันอย่าเผา
ทุกคนมันไม่ยอมไหม้ด้วยอ่ะอู๋มันคือต้นไม้ด้วยฮึบ
ขึ้นต้นไม้
นี่แน่
ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้
อู๋ทุกคนอะไรกันเนี่ย
ขึ้นต้นไม้ทุกคนตะขาบตะขาบ
ไปทางไหนแล้วอ๋อมันหายไปแล้วมันปีนขึ้นต้นไม้เหรอเฮ้ยเร็วจริงๆทุกคนโอ๊ยโอ๊ยไม่นะไฟดับไฟไหม้
ไม่
โอ้ทุกคน
หวานทำลายธรรมชาติทุกคนนี่ทำลายธรรมชาติใช่ไหม
เราจะเป็นคนอนุรักษ์ธรรมชาติแต่เราเป็นคนทำลายธรรมชาติซะเองโอ๊ย
ทำลายธรรมชาติ
โอ๊ยทุกคน โอ๊ยปืนไฟมันไม่ถึงไม่ถึง โอ๊ย ลงมาเดี๋ยวนี้นะแกขี้ขลาดชะมัดเลยที่แกขึ้นไป
ฉันไม่ได้ขี้ขลาดซะหน่อย
นี่แน่นี่ทุกคนถ้าหวานเผาอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะต้องตายแน่ๆเพราะมันอยู่ข้างบนยังไงล่ะมันลงมาก็ไม่ได้เพราะมันมีไฟเหมือนกันยังไงล่ะ
<laughs> ฉันเป็นคนมีหลักการเว้ย
ฉันจะทำแกเป็นตะขาบย่างให้ได้เลยฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ทุกคน โอ้ทุกคนโอ้ยโอ้ยฟ้าก็ร้องฟ้าก็ผ่าโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมเป็นหวานที่โดนเองล่ะ
ตะขาบผู้มีพลังของทุกอย่าง
โอ้ยโอ้ยทุกคนหวานว่าหวานขอลาออกจากงานไอ้อนุรักษ์อะไรอนุรักษ์อะไรสักอย่างเนี่ยอนุรักษ์ป่าซะหน่อยเฮ้ย
หวานอยู่ไหนแล้วอะ ไม่หวานหาย
ไม่เอาแล้วไปเลยไม่อยากอนุรักษ์ป่าแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
ทิ้งไปหมดเลยไม้ตียุงมันนะเอ้ย
นี่คือจะไปจริงเหรอ
หรือว่าเราใช้ปืนไฟไม่ได้แล้วเราใช้ไม้ตียุงได้ลองเอาไม้ตีแมลงดีกว่าทุกคนว่ามันจะต้องโหดกว่าปืนไฟแน่ๆเพราะว่าทุกตัวจะต้องสยบให้โอ้ย โอ้ยมันจะโหดกันไปจริงโอ้ยโอ้ยต้องจุกจุก จุกมาสิฉันรู้ว่าแกต้องกลัวที่โอ้ย โอ้ยฉันรู้แกต้องกลัวอันนี้ฮึบเอ้ยทุกคนไม่ถึงไม่ถึง
ตายซะ
ไม่ถึงระยะนี้ต้องใช้ปืนไฟกี่โอ้โห โอ้โห
ฉันน่ะ
ทุกคนมาขอลาออกไว้จะไม่เป็นผู้อนุรักษ์ป่าอะไรบ้าบอเนี่ยไปให้หมดเลยนะนี่แน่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 ทิ้งไปให้หมดเลยนี่เพชรก็ไม่เอาแล้วไม่เอาอะไรสักอย่างแล้วไม่เอาแล้วเฮ้ยทุกคนอ่ะก็ไปให้หมดเลยนะไปให้หมดเลยนี่แน่นี่แน่เฮ้ยทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนชอบหรือกดไลค์ก็
เออ เอาไปแล้วเหรอ
subscribe หวานด้วยนะคะอ่ะจะตะขาบตามมาทุกคนมันต้องมาแก้แค้นแน่เลยอย่าให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือคนทุกคนอย่าทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์มาบอกได้เลยทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะต้องไปก่อนแล้วเย้ อย่าทำฉันนะ